สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Luckystory อีกแล้วค่ะ วันนี้วันว่างค่ะ จะมาดูแลผักค่ะ ผักเคลที่ปลูกไว้เริ่มโตแล้วค่ะ จะมาพรวนดินให้น้ำสักหน่อยค่ะ การปลูกผักเป็นงานอดิเรกที่ชอบอีกอย่างหนึ่งของลัคกี้ค่ะ ปลูกผักไว้กินเองก็เพลินดีนะคะเพื่อนๆ มีผักไม่กี่ชนิดค่ะ ปลูกเท่าที่ปลูกได้ ปลูกเท่าที่เราชอบกินค่ะ ไปดูกันค่ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเข้าสวนกันค่ะ ปลูกผักไว้กินเอง มีผักเคลกับใบกะเพรา มีพริก อันนี้เห็นไหมคะนี่ ผักเคล ใส่น้ำหมัก EM กับเปลือกอุปกรณ์พร้อม นี่จะมาให้น้ำหมัก EM ค่ะ ให้ดินมันมีจุลินทรีย์เนาะ ผักเราจะได้งามรสชาติดี นี่ แล้วก็ นี่ เปลือกไข่ เปลือกไข่ไก่ ตากแห้งค่ะ แล้วก็นำมาบี้ๆนำมาบดนี่ เป็นแบบนี้ จะเอามาโรยกันแมลง ก็เป็นปุ๋ยด้วย ถือว่าเป็นปุ๋ยด้วย ปลูกผักไว้กินเองค่ะ ไม่ได้ใส่สารเคมีแน่นอน ปุ๋ยก็ใส่แค่ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็จะมาตัดใบกะเพราด้วยค่ะ ใบกะเพรามันเยอะมากๆเลย เดี๋ยวตัดไปแจกเพื่อนบ้านดีกว่า มาค่ะ เริ่มเลยน้ำผสม EM อุ๊ย แสงอาทิตย์ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ย้อนแสง เบาๆ แล้วก็โรยเปลือกไข่แล้วก็หยอดเป็นไป มันร่วงลงมา เกิดกะเพราเต็มเลย เดี๋ยวค่อยย้ายไปใส่กระถาง เอาเลี้ยงมันไว้ก่อน โรยเปลือกไข่ แล้วค่ะเพื่อนๆ พรวนดินใส่เปลือกไข่รดน้ำ EM เรียบร้อยแล้ว พามาดู ปีนี้เคลใบหยิกสีเขียว มะเขือเทศไม่ได้ปลูก นี้ต้นนี้สวยงามมากๆ ต้นใหญ่ นี่ให้ดู ก่อน ปีนี้ไม่ได้ปลูกมะเขือเทศเลย อุ๊ย โรสแมรี่จากที่ต้นใหญ่ๆ เหลือต้นแค่นี้เองค่ะเพื่อนๆ มันโดนฝน มันไม่ชอบน้ำไง มันชอบแห้งๆ เย็นๆ มากนะ ชอบ ชงชา หอม มีแต่เคลใบหยิก เคลใบหยิก เคลใบหยิก อยู่ไม่กี่ต้นค่ะ เดี๋ยวไปดูอีก นี่ อันนี้พริก พริกนี่จะบอกว่าดกมากๆนะทุกคน เก็บกะเพราจะเยอะหน่อย กะเพรา นี่แหละ แค่นี้แหละ ความสุขของเรา ปลูกผักกินเอง